จังหวะนี้มาเบิ่งบักหนุ่มน้อยคนนี้นะครับสิเฮ็ดหยังต่อไปครับ เฮ้ยอย่านะมันบ่แม่นปลานะครับสิเอาโทรศัพท์ไปใส่จั่งใดมันบ่แม่นแนวเลยนะครับอืม เพื่อนเล่นโทรศัพท์เพื่อนนะครับเด็กน้อยติดโซเชียลเป็นซี้ล่ะครับ วันนี้จะได้โชว์ฝีมือแกบอกว่าจะได้โชว์ฝีมือให้พ่อให้แม่จะทอดปลารอพ่อกับแม่ เลิกงานมา ว้ายบ่แม่นเด้อเอ้ย บ่แม่นเด้นั่นโทรศัพท์เด้นั่นว่า ตีนเตะ ปีนปางงางครับ <laughs> มาจังหวะนี้ครับอิหยังน้อบัดนี้ตูเนาตูเนาตูเนามาเฮ้ยไดโนเสาร์นี่ครับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ มันมาได้จั่งใดวะ โอ้แม่เจ้าไดโนเสาร์ลากเกวียนมาได้ยังไงนะครับโอ้ยมันมาได้จั่งใดสวนสัตว์ใดน้อนี่เนาะไดโนเสาร์ลากเกวียน โธ่โธ่โธ่ บ่แม่นตัวเดียวเด้ครับมันบ่มีตัวเดียวเด้มันหลายตัวเด้ครับเบิ่งครับเบิ่งกันอีกเที่ยหนึ่งครับโอ้ยมาตางางตางางตางางคือมาแนวนั้นเนาะบัดนี้ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเข้ามาเบิ่งใกล้ๆครับโอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับโอ้มีสองตัวตัวนี้มาจั่งใดไปจั่งใดนี่สวนสัตว์ใดนั่น มันประเทศไทยอยู่บ่นี่ก็เป็นแนวนี้ว้าโธ่ ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนสวนสัตว์อะไรช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเผื่อผมได้ได้ไปขี่กับเขาบ้างนะครับ ตัดมาที่หนุ่มน้อยคนนี้นะครับโอ้โหนี่ครับหัดไว้ก่อนพ่อไปเลยครับนี่แหละครับชีวิต นี่แหละครับความฝันของเด็กนะครับหัดไว้ตั้งแต่เด็กนะครับขับรถนะครับได้ถังแก๊สมาโอ้โหกระคุนะครับ เอามาเป็นโอ้โหด้ามเสียมพ่อด้วยนะครับโอ้โหได้ด้ามเสียมพ่อมา ใส่ไงเลยครับโอ้โหเกียร์สี่เกียร์ห้าโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วไหลแล้วโอ้โหหมุนยังไง โอ้โห <laughs> โอ้ยหมุนยังคักเลยว่ามาละ ตัดมาที่คลิปนี้ครับโอ้โหกำลังสักลายกันอยู่นะครับรอยสักในตำนานนะครับนี่ครับ ตำนานบ่ตำนานเบิ่งเอาครับสองสี่เก้าเก้า เออสองสี่เก้าเก้า สมัยอันธพาลครองเมียงนะครับ นี่ครับโอ้ยรอยสักสุดโหดครับมนุษย์ต่างดาวพร้อมด้วยลวดบักจับครับโอ้โหข้างบนนะครับเป็นลวดบักจับมันยังเบิ่งซอยผมไม่ได้ครับเออ <laughs> สักต่อครับ ช่างสักมันต้องผมนี่ช่างสักระดับในตำนานช่างสักมันก็ จัดระดับในตำนานครับหัวกะโหลกโอ้ยน่ากลัวที่สุดเลยครับเออ อันนี้รูปหยังครับโอ้โอ้เบิ่งคักๆครับโอ้สไปเดอร์แมนหรือมนุษย์ต่างดาวนะครับเนาะโอ้ย สุดยอดเลยครับโอ้ฝีมือการสักใส่ย่อยนะครับโอ้มีฮอตโดเรมอนครับโอ้ โดเรมอนครับโอ้ช่างสักว่าเยี่ยมเหมือนกันครับเออ ตัดมาที่คลิปแมวนะครับผมขอเรียกมันว่าไอ้ไข่สวยนะครับโอ้ยไข่คนสวยครับไข่แตงครับไข่แตงสาวๆเห็นนี่กรีดกราดหลงไหลนะครับสังเกตดีๆไข่มันเป็นศาลพระภูมิเคลื่อนที่นะครับ ไข่แตงครับรุ่นนี้ เจ้าแมวไข่แตงนะครับโอ้ยสาวๆกรีดกราดเลยครับมันย่างไปทางใดรุ่นนี้โอ้ย เบิ่งกระพริบครับไฟแสงสีดีนะที่บ่มีสีเขียวสีฟ้านำมานำอีกนะครับ อุ้ยผู้ใดอยากสนใจหาซื้อมาให้น้องแมวน้องหมาใส่ก็ได้นะครับ เท่อีหลีครับ